สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับสุรดาคนเดิมค่ะ <laughs> นะคะวันนี้มาด้วยหัวหัวข้อเรื่องที่ว่านะคะจบม หก แล้วเรียนต่อเข้ามหาวิทยาลัยหรือทำงานดีนะคะในยุค ปี สองพันยี่สิบ จะเข้า ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้บ้านเมืองแบบนี้นะคะ ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครที่กำลัง ตัดสินใจอยู่ก็ เรามาคิดกันเล่นๆดีไหมเออเนาะเรามาลองคิดกันเล่นๆนะคะว่าถ้า ไปเรียน เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยสี่ปีนะคะ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะต้องระดับไหนถึงจะเข้าเรียนได้นะคะแล้ว กับอีกกรณีหนึ่งที่ว่าอ้าวแล้วถ้าไม่เรียน อายุสิบแปดปีจะทำอะไรได้บ้างนะคะเรามาชวนกันคุยเล่นๆนะคะ ก่อนอื่นก็สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ให้สุรดาด้วยนะคะ นะคะสำหรับใครที่ตามสุรดาอยู่นะคะก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้กันเนาะโอเคค่ะไม่พูดมากนะคะเรามาเริ่มกันเรามาคุยกันเรื่องอ่าแรกแล้วกันนะคะอืม เข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยสี่ปีนะคะก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าขึ้นอยู่กับสสถานะครอบครัวของแต่ละคนนะคะถ้าใครที่มีครอบครัวฐานะ ปานกลางนะคะถึงรวยขึ้นไปเนาะก็แน่นอนก็เรียนแล้วถ้าใครที่ครอบครัวฐานะยากจนล่ะอือฮึ ถ้าใครที่ฐานะยากจนแล้วแบบพ่อแม่เป็นแบบเอ่อตาสีตาสาบ้านนอกธรรมดานะคะทำสวนทำไร่อะไรอย่างเงี้ยเออเรียนต่อ ดีไม่ดียังไงนะคะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับลูกหลานด้วยแหละว่าเออเด็กเรียนเก่งไหมถึงแม้ครอบครัวจะฐานะยากจนนะคะก็ถ้าหากว่าเรียนเก่งนะแน่นอนกำลังกำลังของความหวังของพ่อแม่ก็คงอยากจะสนับสนุนให้ลูกไปเรื่อยๆส่งลูกเรียนเพราะลูกเราเรียนเก่งนี่ใช่ไหมคะ แล้วถ้าสมมุติว่าลูกเราเรียนไม่เก่งเออหรือว่าเออ พอถูๆไถๆไปได้ล่ะแล้วแบบว่าครอบครัวเราก็ฐานะยากจนอะไรเงี้ยเออเราจะเรียนดีไหมนะคะเรามาคิดกันเล่นๆนะคะว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สี่ปีนะคะเริ่มที่ ค่าเทอมนะคะ อันนี้สุรดาไปหาข้อมูลมานิดนึงนะนะคะแน่นอนว่ามันก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างเป็นธรรมดานะคะเพราะว่าเออ มันขึ้นอยู่กับคณะที่เรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยด้วยนะคะแล้วก็เมืองหลวงเมืองใหญ่ต่างจังหวัดอะไรก็ว่ากันไปนะคะค่าเทอมต่ำสุดที่เราไปเจอในเน็ตมานะคะอยู่ที่ หมื่นสามพัน ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อเทอมนะคะ แล้วปีหนึ่งมีสองเทอมใช่ไหมอืมแล้วสี่ปีมันก็ต้องเป็นแปดใช่ไหมคะค่าเทอมคูณไปค่ะเอาแบบต่ำสุดนะ หมื่นสามพัน คูณแปดค่ะก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน ค่ะทุกคน นี่นะคะค่าเทอม หนึ่งแสนสี่หมื่น แล้วมีอะไรมั่งอะนอกจากค่าเทอม ค่ากินอือฮึค่ากินนะคะ ถือซะว่าวันหนึ่งกินใช้ใช้เงินไปเท่าไหร่ในการกินถั่วเฉลี่ยแล้วกันไปร้อยหนึ่งวันละร้อยนะคะเดือนหนึ่งมีสามสิบวันนะคะ แต่สุรดาไม่คิดปีหนึ่งสิบสองเดือนนะเพราะถือซะว่ามันจะต้องมีปิดเทอมถูกปะปิดเทอมอาจจะกลับบ้านไม่ต้องมีค่ากินแล้วอะไรเงี้ยก็ถือไปซะว่าปีหนึ่งสิบเดือนนะคะก็ สามพัน คูณสิบนะคะก็ ปีหนึ่งก็ สามหมื่น ถูกไหมถ้าสี่ สี่ สามสิบสองก็ปาไปแล้วแสนสองนะคะแสนสองแล้วค่ะแน่นอนข้อมูลไม่มีอะไรที่เป๊ะๆนะคะแล้วก็ค่าอะไรมั่งอะค่าบ้านนะคะค่าบ้านเนี่ยเออมันก็จะแยกเป็นแบบข้างนอกกับข้างในอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะคะข้างในเราเดาเอาว่าอาจจะไปเช่าในมหาวิทยาลัยก็ได้อาจจะถูกหน่อยหรือข้างนอกก็คือหาบ้านเช่าเองแล้วก็แชร์กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ถือซะว่าค่าเช่าบ้านนะสัก สามพัน ละกันแชร์กับเพื่อนคนนึงก็แบบสัก พันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พันห้าร้อย คูณสิบสองก็ปาไปแล้ว หมื่นแปดพัน นะต่อปีนะอ่า พันห้าร้อย คูณสิบสอง ปีละ หมื่นแปดพัน ค่ะแล้วก็คูณสี่ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่านะคะอันนี้คือค่าเช่าบ้านแล้วนะคะ แล้วคราวนี้แล้วเหลือค่าอะไรอีกอะเราไม่รวมค่าน้ำค่าไฟนะที่พูดไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็มี ค่าจิปาถะอย่างอื่นอย่างเช่นค่าชุดนักศึกษาค่าอุปกรณ์นั่นนู่นนี่เอ้ยค่ารายงานเอ้ยค่า กิจกรรมเยอะแยะมากมายอะเออคือแบบ เยอะมากนะคะ แล้วคราวนี้เอาสามอันหลักๆที่มารวมกันมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นหกพัน นะคะทุกคน สองแสนเก้าหมื่นหกพัน สี่ปีค่ะนะคะซึ่งไม่รวมค่าจิปาถะที่พูดมาเมื่อกี้นะคะเอาก็ปัดไปสักประมาณ สามแสน แล้วกันนะคะทุกคนสี่ปี สามแสน เป็นอย่างต่ำนะเออนะคะถ้าใครครอบครัวที่แบบว่าเออพ่อแม่มีทุนสำรองอยู่แล้วแน่นอนก็เรียนอยู่แล้วค่ะสนับสนุนและส่งเสริมนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ใบประกาศนียบัตรติดฝาบ้าน <laughs> ถูกไหมคะอืมแล้วคราวนี้เนี่ย จบปริญญาแล้วถามว่าจะได้งานเลยไหม แล้วก็จะได้เงินมาชดเชยสิ่งที่เสียไปกับการลงทุนเรียนหรือเปล่า แล้วก็จะได้มาตอบแทน พ่อแม่เมื่อไหร่ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ว่ากันไปนะคะสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็ กำลังทำอะไรอยู่หางานอยู่ไหมเพิ่งจบมาใหม่ๆ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใครมีลูกมีหลาน ก็อยากจะแบ่งปันข้อมูลให้สุรดาได้รู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะนะคะ จบไปแล้วเนาะ <laughs> สำหรับกรณีที่ว่าเรียนสี่ปีจะต้องค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่นะคะ คราวนี้เรามา ชวนกันคิดบ้างว่าถ้า อายุสิบแปดปีไม่เรียนแล้วทำอะไรได้บ้างอะไร นะคะ ถามว่ามันก็ได้แหละ แต่มันอาจจะเป็นลักษณะงานที่ใช้แรงงานมากกว่าใช้สมองอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบว่าค่าแรงอาจจะ ถูกหน่อย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เราก็ไม่รู้สถานการณ์เศรษฐกิจบ้านเมืองมัน เป็นอย่างนี้แล้วแบบหางานง่ายไหมอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยคือเราไม่รู้นะคะ แต่แต่ถ้าแบบว่าอีกทางเลือกหนึ่งทางเลือกที่ว่าไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะนะประเทศไหนล่ะที่เขาเปิดรับนะคะเออเกาหลีไต้หวันนะคะ ยิ่งเฉพาะแรงงานเอ่อ ที่ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีเป็นอะไรที่นิยมมากนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเราในตอนนี้คืออายุสิบแปดเนี่ยเราก็จะไปเหมือนกันหนึ่งปีเอาไปเรียนภาษานะคะ เพราะว่าเราต้องไปแบบถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมเราต้องพูดภาษาเกาหลีได้เราต้องสื่อสารได้สมมุตินะคะเทียบกับคนที่อายุสิบแปดตัดไปสักปีหนึ่งคือยังไปไม่ได้เพราะเราต้องไปเรียนภาษาใช่ไหมคุณก็จะอายุสิบเก้าแล้วคุณเหลือเวลาอยู่สามปีนะคะเพื่อที่จะเปรียบเทียบกับคนที่ไปเรียนนะคะสามปีเนี่ยเออแล้วไปทำงานที่ประเทศเกาหลีค่ะอาจจะมีค่าหัวแล้วก็ช่วงที่เราเรียนค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ลองจดไว้นะคะสุรดาขอเดาคร่าวๆไปนี่คือบอกตรงๆว่าไม่รู้นะคะอาจจะเป็นค่าหัวค่าเดินทางไปสัก สองถึงสาม แสนเนาะอันนี้พูดเวอร์ไปหรือเปล่าไม่รู้ใครรู้ข้อมูลคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สักประมาณสัก สามแสนแล้วกันเนาะอืมแล้วคนนี้เนี่ยไปทำงานแล้วได้เดือนเท่าไหร่อืมสุรดาขอคิดแบบต่ำสุดๆเลยนะจริงๆแล้วเราไปเสิร์ชหาดูข้อมูลแล้วเขาจะได้ประมาณ สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น นะคะต่อเดือนนะคะแต่สุรดาขอคิดแค่ได้เดือนละหมื่นเอ่อได้ส่งมาให้ที่บ้านน่ะเดือนละ สองหมื่น ที่เหลือเก็บไปใช้นะคะ สองหมื่น นะคะปีหนึ่งก็สิบสองเดือนก็จะได้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ค่ะนะคะ สองแสนสี่หมื่น ถ้าสมมุติสัญญาจ้างงานสักสามปีนะคะคุณได้เงินเท่าไหร่ เจ็ดแสนสองหมื่น ค่ะทุกคนได้ เจ็ดแสนสองหมื่น ในระยะเวลาสามปีนะคะก็บวกไปอีกปีหนึ่งที่ไปเรียนภาษาก็ถือซะว่าสี่ปี กับคนที่ไม่ได้ไปเรียนต่อนะคะสี่ปีมีเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน อ่า เจ็ดแสนสองหมื่น นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่น แล้วเมื่อกี้สุรดาบอกว่าหักค่าหัวค่าเดินทางค่าเรียนนู่นนั่นนี่ไป สามแสน สรุปนะคะ คุณมีเงินเก็บประมาณ สี่แสน ต่อสี่ปีนะคะ กับอีกคนนึงนะคะอีกคนนึงเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็มีประกาศนียบัตรติดที่ฝาบ้านนะคะซึ่งจบออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหางานได้ไหมอันนั้นคุณใช้เงินไปแล้วติดลบไปแล้วนะคะประมาณ สามแสน นะคะอย่างต่ำนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งนะคะอายุสิบแปดจบออกมาแล้วไม่ได้ไปเรียนต่อนะคะ ใช้เวลาในการเรียนแล้วก็กว่าจะได้ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีรวมทั้งหมดสี่ปีเหมือนกันนะคะหักค่าใช้จ่ายในการเดินเรื่องไป สามแสน คุณเหลือกำไรนะคะเหลือกำไร สี่แสนนะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่เราลองคิดเล่นๆเฉยๆนะคะว่า จะเรียนหรือไม่เรียนนะคะต้องบอกก่อนตั้งแต่ตอนเหมือนตอนต้นนะคะว่าขึ้นอยู่กับ ฐานะทางครอบครัวด้วยว่าจะมีเงินส่งลูกเรียนไหมนะคะอันนี้ก็แค่ชวนให้ทุกคนคิดไปนะคะ สำหรับส่วนตัวของตัวเองนะคะ ไม่ได้เรียนค่ะไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีนะคะจบแค่ปวสค่ะต้องเรียนอีกสองปีถึงจะจบถึงจะได้ใบประกาศนียบัตรติดฝาบ้านแล้วบอกว่าฉันจบปริญญาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มีงานทำสามที่ค่ะทุกคนแล้วก็ทำที่ประเทศฟินแลนด์ด้วยนะคะ มันก็เรื่องมันยาวเนาะถ้าจะเปรียบเทียบว่าก็ใช่สิคุณทำที่อยู่คุณอยู่ที่ประอยู่เมืองนอกนี่ก็อาจจะง่ายไม่มีอะไรง่ายหรอกค่ะเออกว่าจะผ่านมาถึงทุกวันนี้ ต่างด้าวหรือคนต่างชาติที่อยู่ที่นี่เราจะต้องเก่งภาษาถ้าไม่เก่งก็ภาษาก็คือแบบ คือหางานยากอะไรอย่างนี้นะคะแต่ที่เราผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะคะไม่ใช่เพราะว่าความเก่งหรอกค่ะเป็นเพราะว่า เราใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอดมากกว่านะคะเรามีความขยันเรามีความพยายามมากกว่านะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละคนมันยุขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้งใจอยากจะทำแบบไหนอยากจะเรียนแล้วได้ประกาศนียบัตร เพื่อที่จะบอกว่าฉันจบมาแล้วจบมาก็ไม่รู้จะทำงานอะไรเออนะคะหรือว่าคุณจะหารายได้ช่วยครอบครัวอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสถานภาพครอบครัวของแต่ละคนนะคะอันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็อยากจะมาชวนทุกคนคุยกันว่านะเป็นยังไงกันบ้างทำอะไรยังไงกันนะคะมีลูกมีหลานในสถานการณ์แบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าในยุคเศรษฐกิจนี่ปีนี้นะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเห็นอยู่นะคะ ยังไงนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ฟังมาจนถึงตอนนี้จนถึงตอนท้ายเลยนะคะก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย